มาอิงดาว อะไรลูก น้ำตก น้ำตก วันนี้ยี่สิบสองตุลาคมสองห้าหกหก อิงดาวมาเที่ยว อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี เพชรมณีรีสอร์ท รีสอร์ทติดแม่น้ำแควน้อย <coughs> มีหาดทราย อยู่หน้ารีสอร์ท มากับพี่ฟ้าใส พี่ฟ้าใสเล่นทรายอยู่ข้างบน น้องอิงดาวเล่นอยู่ข้างล่าง อ่ะพี่ฟ้าใสเดินมาแล้ว เดี๋ยวน้องขึ้นเองลูก เดี๋ยวล้ม เดี๋ยวล้ม ให้น้องขึ้นเอง ให้น้องขึ้นเอง พี่ฟ้าใส ให้น้องขึ้นเองลูก ไอ้ดาวขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหมลูก ดูพี่ฟ้าใสขึ้น ไปนาขึ้นไปลูกไป ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหมคะ อ่ะ ขึ้นได้ไหม
ไม่ได้